เตรียมความพร้อม ในการประชุมคณะรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการนอกจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อที่จะขอติดตามความก้าวหน้าใน
ที่ที่ไป ได้มีการรับท่าน นายกรัฐมนตรี
ไม่มีเวลาไทยนะครับ ประมาณนั้น แล้วสามร้อยคน แต่ผมใส่ถ้า
คณะแรกนะครับคือคณะทำงานฝ่ายสถานที่นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ
จริงแกก็ทำให้ดีเพราะว่าถ้าผมวางเดียวผมบอกไม่เหมาะสมนิดเดียวก็หย่อน ก็หย่อนเดียว
ดูในเรื่องความพร้อมความสะอาดเรียบร้อยของสนามฮอรถดับเพลิง
วันที่ยี่สิบเก้านะคะเราอาจจะได้ข้อมูลทีนึงเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบเก้าก็อยากให้ แล้วก็ ให้พวกเราก็เตรียมไว้ก่อนสิบโมงแล้วก็พอถึงโรงพยาบาลอภัยภูเบศรก็ฝากท่านผอ.
มวลชนไปไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็เลยเรียนถามว่าถ้าจะไปขึ้นป้ายขึ้นอะไรชูป้ายชูอะไรประชาชนมองไม่
ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยเขาจะมาล่วงหน้าแล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะให้เขายืนรอตรงไหน สามร้อยได้ค่ะแล้วก็ทางของท่านก็ร้อยหนึ่งนะ